ขออาจารย์ช่วยแนะนำวิธีวางใจเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วใจไม่ค่อยมีความสงบเลย ขอเคล็ดลับการทำใจให้สงบแบบง่ายๆ หรืออุบายทำใจให้สงบ <coughs> ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะวิธีการง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อใจไม่สงบเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียง โยนิโสเข้าไปในความรู้สึกที่ไม่สงบ เท่านั้นพอนะ ใส่ใจ ตัวความรู้สึกที่กำลังไม่สงบตัวนั้นนะ ไอ้ความรู้สึกไม่สงบก็คือฟุ้ง ฟุ้งก็คือคิดหลายเรื่องนะ อาการของความฟุ้งเนี่ย <coughs> มันเหมือนเราเอาแป้งมาใส่มือไว้แล้วเราก็เป่าเนี่ยมันจะฟุ้งกระจายไป จิตก็เหมือนกันจิตฟุ้งเนี่ยมันจะคิดกระจายไปในเรื่องต่างๆ ความรู้สึกฟุ้ง คือรู้สึกถึงเรื่องหลายหลายเรื่อง เมื่อความรู้สึกฟุ้งเกิดขึ้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงตั้งใจมองดูเท่านั้นเอง มองดูความรู้สึกฟุ้งตัวนั้นตัวเดียว โยนิโสความรู้สึกฟุ้งนะ มองเข้าไปในความรู้สึกนะ ฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งไปหาเรื่อง ฟุ้งไปหาคนหลายๆคน ฟุ้งไปหาสิ่งของหลายๆสิ่ง อย่ามองตัวบุคคลมองเรื่องที่ใจฟุ้งถึง มองตัวใจที่กำลังฟุ้ง อย่ามองเรื่องที่ใจฟุ้งถึง ถ้ามองตัวเรื่องที่ใจฟุ้งถึงมันจะฟุ้งอยู่ตลอดเวลา มองความรู้สึกข้างในที่มันกำลังฟุ้งไปมองตัวนี้ จับความรู้สึกตัวนั้นไว้ให้ได้ ปล่อยให้จิตมันฟุ้งของมันต่อไป แล้วเรามองความรู้สึกฟุ้งตัวนั้นนะ เมื่อเรามองความรู้สึกฟุ้ง จิตก็หยุดดำริถึงอารมณ์ที่ฟุ้งถึง จิตไม่ได้คิดถึงสิ่งที่ฟุ้งถึงฟุ้งก็เลยหยุด ฟุ้งเกิดมาจากใจดำริถึงอารมณ์ ถ้ามองตัว จิตที่กำลังฟุ้ง ก็จะหยุดดำริถึงอารมณ์ที่ฟุ้งเมื่อไม่ดำริถึงอารมณ์ที่ฟุ้ง ฟุ้งก็เลยหยุดมันจะหยุดของมันเองนะ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย มันฟุ้งเรามองผิดมองถูกมองไปก่อน ฟุ้งมองความรู้สึก ฟุ้งมองความรู้สึกเท่านั้นแหละไม่ต้องทำอะไรเลย พอมองไปมองไปมันก็จะเริ่มมองทัน พอมองทันมันก็จะหยุด ทุกสิ่งที่มันเกิดแก่ตัวเราเนี่ยมันกลัวการมอง มันไม่กลัวอย่างอื่นนะ กิเลส ที่มันเกิดแก่ตัวเราเนี่ยมันกลัวเรามองมัน ถ้าเรามองมันมันจะไม่กล้าอยู่กับเรานะ จิตฟุ้งมันก็กลัวเรามอง ถ้าเรามองมันมันจะไม่กล้าอยู่กับเราต่อไปมันจะหนีเราไปเลย ถ้าเราไม่มองมันมันก็จะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อเราไม่มองมันเราจะไปมองเรื่องที่มันฟุ้งถึง มันเลยอยู่กับเราตลอดไป ถ้าเราตั้งใจมองมันเนี่ย มันจะหนีเราไป ง่ายๆด้วยการมองความรู้สึ